สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยนิดนึงว่าการควงปากกานะครับ หรือการควงไม้นะครับ หลักการควงไม้ก็คือควงให้ครบนิ้ว เวลาควงนะครับ เวลาควงนี่ เท่าที่หนูๆเห็นในคลิปนะครับเขาจะควงแบบเร็วๆมากเร็วเลย ซึ่งเวลาควงเร็วเนี่ย จะทำให้เราไม่เห็นว่ามันไปยังไงใช่ไหมครับ นี่อาจารย์สมศักดิ์จะมาสาธิตในการควงช้าๆ ไปรอบนิ้วทีละนิ้วเห็นไหมครับ slow แบบ slow เลยครับ อันนี้ไม่ได้จับ slow คือควงให้ slow เอง แล้วเวลาควงนั้นต้องควงให้รอบนิ้วนะครับ ครบนิ้ว ครบนิ้วทั้ง5เลยนะครับ ควงให้ครบนิ้วทั้ง5หลักการควงถ้าควงเร็วๆก็โอเคแรงเหวี่ยงมันมีนะครับ แต่ถ้าควงช้าๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง slow อย่าง slow ที่อาจารย์ศักดิ์กำลังทำอยู่ในนี้ ต้องใช้กำลังนิ้วเยอะ ต้องใช้กำลังนิ้วเยอะนะครับเวลาจับอย่างเงี้ย ไปทีละนิ้วเห็นไหมครับ เห็นรอบนิ้วไหมฮะไปทีละนิ้วทีละนิ้วอย่างนี้นะครับ ฝึก ตัวนี้ต้องฝึกอย่างเดียว แล้วต้องอดทนอย่าท้อแท้นะครับ เวลาควงนี่ หากควงได้ เธอก็จะสามารถที่จะไปเล่นมายากลอย่างอื่นได้อีกนะครับ เพราะว่านิ้วนี่เป็นจุดสำคัญที่นักมายากลเขาใช้กันนะครับ เวลาควงนี่ถ้าหากเร่ง speed แล้วก็ค่อยๆเร่ง speed ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เร่ง speed หรือเราจะจับ slow แต่ถ้าหนูๆเห็นในคลิปส่วนใหญ่จะ slow ช้าๆไม่ค่อยได้นะครับ จะเร็วๆตลอดเท่าที่อาจารย์ศักดิ์ดูเร็วมาก ช้านี่ หรือเวลาควงนี่ควงฟั่มนะครับ ควงลักษณะฟั่ม คือฟั่มไม้คือควงอย่างเงี้ยควงง่าย แต่เวลาควงฟั่มไม้อย่างเงี้ยจะควงลำบาก เพราะมันต้องใช้หนีบนะครับมันต้องตรงนี้มันต้องหนีบต้องหนีบให้ได้ เวลาการควงก็คือควงไปเรื่อยๆ อย่าให้มันหล่นเท่านั้นเอง ใช้เวลานิดนึงครับ ใช้เวลานิดนึงตามศักดิ์นี่ฝึกมา2 ปีแล้วครับ2 ปี สงสัยยังไงก็โทรถามนะครับ หรืออีเมลมาถามก็ได้นะครับ ช่วงนี้ปิดเทอมมาเล่นมายากลกับอาจารย์ศักดิ์ดีกว่าครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ